สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ ลุงจักพาย่าวพาพี่พาน้องมาชมสวนป่าลุงจักนะครับพี่น้อง ตอนนี้สวนป่าลุงจักก็ได้น้ำฝนนะครับรดน้ำให้แล้วพี่น้องเมื่อคืน พอได้ซุ่มได้เย็นนะครับ กะตกพอลิ่นๆแต่ว่าก็โดนเติบอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละครับเฮากับปลูกต้นไม้ฝากเทวดาเจ้าที่ดูแลให้นะครับ ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวปีนี้เฮาก็สิปลูกเสริมเติมแต่งไปอีกครับ ให้เต็มพื้นที่เลยนะครับ ว่างหม่องใดก็ปลูกหม่องนั่นครับพี่น้อง ยาวๆกันไปครับพี่น้องหมู่เฮา ต้นไม้เป็นของเราอากาศเป็นของโลกครับพี่น้อง ปลูกมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้นะครับ ต้นไม้ที่โตเร็วคือต้นไม้ที่ปลูกวันนี้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ก็เป็นคือความปราชญ์หลายๆท่านเพิ่นว่าไว้นะครับ ลงมือทำคือคำตอบครับพี่น้อง อ่ะก็โอเคนะครับพี่น้องคลิปสั้นๆนำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ อัปเดตสวนป่าลุงจักมาให้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ